เฮ้ยไอตรงหน้าใครอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้
บอทบอท
บอทเหรอ
มันบักมันบักบัก
เออ บัก
อืม
เกีย
นี่เป็นโปรไฟล์เป็นงี้วะ
อืม
เชี่ยอะไรเนี่ย
สวยสวยนะพี่
ตัวเรียไหมหรืออะไร
เอาเลยเอาบิวโลครับเอ้ยโดเรียโรเดีย support ได้ไหม เธอต้องมาเดิน
ตัวเรียไป support เลยเดี๋ยวเราไปป่า
ต้องเราต้องการ ใช่ เราต้องการโดเรียแบบเดินคู่กับเราอ่ะเดินติดประชิดเราเลย เฮ้ยอะไรวะ เราเจอไฮโน่กับโดเรียเหมือนกันอ่ะยอมไหม เราว่าเราสอบสามคน combo กันได้อยู่ทำไมโดเรียเราไปอยู่นู่นเลยวะ
คุณจินใหม่
ไฮโน and บิวโล <laughs> คุณตีใหม่
เติมเกม ROV ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100%นอกจาก ROV แล้วยังมีเกมอื่นด้วยนะคะ จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
อุ้ย อุ้ย อะไรน้อง
เออไม่เจอตัวอะไรเนี่ย
อะไร
อยากเล่นเกมผีอ่ะ
รู้สึกว่าตัวนี้มันแปลกๆหรือเปล่า
เราเป็น
เชี่ยโคตรเจ็บเลยไฮโน่ของเขาอ่ะ
เล่นเกม
ไปบนไปบนคุณมันอยู่ตีเดียว
ทำไมครับ เออช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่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 ครับ
ได้ได้ได้ อ้าวอะไรอ่ะคุณปลาไหลคุณไม่ตีป้อมอ่ะ
ผมตีมาได้ครับผม โดนลุมครับผม
เยอะ
โดเรียออนโดเรียไม่มี ulti ว่ะ เราจะยังไม่ใช้นั่นเราจะใช้ให้แบบคุ้มค่า มี ulti แล้วใช่ไหมโดเรีย พร้อมนะ มันไม่พร้อมอ่ะมันไม่เข้ามาใกล้
เฮ้ยเฮ้ยมาไงอ่ะ คนเนี้ย
มานี่มานี่มานี่เห็นทำไม
อ้าวไฮโน่เป็นตัวเวทเหรอ
พี่พี่ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าไฮโน่
พี่พี่พี่ไอรี ulti ให้ผมรี ulti ให้ผมเอาเชี่ยกูอยู่นี่เลยไอ้เหี้ยรี ulti ให้หน่อย้
เอ ยคลิป คลิปตีป้อม
โดเรียกูอยู่ไหนวะ อ้ายไอโดเรีย ไม่ โดเรีย ทำพันธสัญญากับเราหรือยัง ทำพันธสัญญาก่อน เอ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่พี่ครับพี่พี
เอาเลยพี่เอา เฮ้ยเชี่ย เอาให้โน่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 
่
ผมมาตีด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 ี เออ เอ้ยหยุดไปละ ไอ้มันกดยังไงทำไมกูกดไม่ได้วะเอ้ยกดอีกรอบไป ไม่เห็นอยู่เวลาเลยอะไรวะ ทำไมไม่เห็นอยู่เวลาเลยอ่ะ หรือว่าเรา combo ผิดเหรอ เฮ้ยน้องถอยก่อนน้อง คุณดาวไวขนาดนั้นเลย อะไรอ่ะ
ครูดาว
คุณดาวฮะคุณ
อ๋อ คุณดาวอ่ะเอาด่าอีกอะไรอ่ะเอลสู
เอ้า
ผม เฮ้ยเฮ้ยวับอะไรน้องใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนเลยอ่ะ
ถอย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 ไม่ไหว
นอยว่ะ เฮ้ยเหี้ยมันยิวอะไรไม่รู้ นี่ไงโดนเต็มๆเจ็บมากบอกเลย ไฮโน่ บอกเลยนะคะเซตไฮโน่แรงเวอร์เออ
โอ้อืม อื
อะไรเขาเบา
ม
ผมดีครับผมดีผมดีและผมดีต้องหยุดเวลาไหม ไม่หยุดเลยหยุดเวลาไงวะ เชี่ยอะไรวะ
โดเรียจะอยู่ใน
โคตรแรง
อ๋อจะตาย
วงได้ไหมอะ
เออโดเรียต้องอยู่ในวงด้วยหรือเปล่าโดเรีย เชโด บิโล อู้ แรงมาก สงครามไฮโน่ไอ้ดอกโคตรแรง อู้แรงมาก ไฮโน่ไฮโน่ ไฮโน่ ไฮโน่ โอ้ยกูกลับมาได้วะ นี่เอาคนนี้ดีกว่า สุรอ ไอ้เชี่ยกูไม่โดนเลยแล้วพี่คิวหนึ่งเล็งยากมากสวยพี่ มากดตีแล้ว เฮ้ยอะ กดตีอีกแล้ว มันไม่เห็นอยู่เวลาเลยพี่ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะว้าวได้หนึ่งคิว โอ้ยเจ็บอ้าว เอ้ยใครยอมแพ้นี่ผีเบ้า อู้ว้าวเชี่ยมันไม่ตายสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ ไม่ไหวละ ไอ้เจอเซฟิตเมื่อไหร่ไอ้ต้องแข็ง เดี๋ยวผม ไป ulti กลางวงเลยไหม มาอุลติ หรือว่ามัน ulti ไปคุมวะพี่จ้าเดเรียมาใกล้ๆน้องไอ้เชี่ยมัน ฮะ ทำไมมันหยุดเวลาไม่ได้อ่ะงงอ่ะ โอ้ยอะไรอะเอลสูอีดอกทองแม่งโคตรแรง เอล เอลสูดิพี่เอลสูอยู่ไหนเอลสู เฮ้ย เฮ้ยแรงมาก เฮ้ย ยังไม่โดนว่ะ
เอาดักเอาดัก
โอเคก็นี่ ยังงงอยู่ดีว่ามันหยุดเวลายังไงมันไม่หยุดเวลาเอง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ulti โคตรมั่วเลยกูอะไรวะ เฮ้ยหยุดเวลาขอร้องมันไม่หยุดอ่ะคือมันทำไงอ่ะอยู่กู
เฮ้ยเข้าไปไม่ได้เนี่ย
search Google เลย how to หยุดเวลา
เชี่ยตายแล้ว เกือบตาย
โอ้
เชี่ย
เฮ้ย
ขอดูวิดีโอ
โอ้ เอ็ดมี่เอ็ดมี่
โคตรเท่อะมึง
อ๋อรู้แล้วใช่ไง คือโดเรียกับไฮโน่ต้องเลเวล15เท่ากันเว้ยแล้วโดเรียเรียนติให้ไฮโน่ใช่ไหมไฮโน่จะสามารถหยุดเวลาได้ โอ้ไปฟาร์มก่อนพี่ฟาร์มก่อนไป เอาให้15ก่อน ไอเราก็ <laughs> แหม ไม่ได้ศึกษามาก่อนโอ้โห
เฮ้ยเพิ่งรู้ไฮโน่ว่ายน้ำในนี้ได้ด้วย
แหมนี่แหม จริงเหรอไฮโน่นะ ไม่ใช่
ไฮโน่จาก ฮีโร่
<laughs> อะไรเนี่ย ไฮโน่ฝั่งเขายังไม่เวล15ครับเหมือนกันนะครับ นะครับผมขอต่อครับแล้วนึง
รับไม่ได้เซฟิตโคตรเก่งอ่ะ
เราเน้นต่อกันใจเย็นๆ เออสติ๊กเก่งมาก
ว้า มันแรงจังเลย
กวนตี้ เอาเฮียกวนตี้มานี่ ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้ฆ่าดาก็ได้
เหรอ
ทันไหมเนี่ย
มันแรงจังเลย
ตีดาวตีดาวพอตีดาวพออีกเว็บมาแล้ว
พี่เขาเวล15สองคนแล้วพี่ลองหยุดเวลานะระวังนะใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอลซู
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ my god
พี่กันผมพี่ผมเคลียร์คลิปอืม
เคลียร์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 
ระวังหยุดเวลาพี่
อืม
ระวัง
ไป
มาเคลียร์แล้ว
หยุดเวลา
แล้ว
เคลียร์แล้ว
น้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยัง
หมู
ตี
ไม่เกิด
แรงอ่ะ
ดักอยู่
เลย
ตีดักอยู่ รอก่อน โคตร กากไอ้เหี้ยตัวกู
คอมโบกังกังไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เนาะ จะบ้าอุ้ยขิง5.4คิวเลยเหรอ
เฮ้ยอยากบันทึกช็อตเมื่อกี้มากไม่ได้บันทึกหน้าจอไว้ด้วย
ผมไม่ได้โชว์เท่อะไรเลยอะ